ทุกวันนะซ้อมนะ ซ้อมรู้ซ้อมดูไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เดี๋ยววันหนึ่งก็เข้าใจ จิตทุกดวงที่เกิดขึ้นดับทั้งสิ้น ถ้าเราเข้าใจตรงนี้นะเราจะรู้ว่าโลกทั้งโลกเนี่ยเกิดแล้วดับ เพราะโลกนี้ปรากฏกับเราด้วยจิตนี้เอง ตามองเห็นก็เพราะจิตเห็น หูได้ยินเสียงก็เพราะจิตได้ยินแต่ตามองเห็นนะจิตเห็นแต่จิตอาศัยตานะไปเห็นรูปจิตอาศัยหูไปฟังเสียงจิตอาศัยจมูกไปดมกลิ่นจิตอาศัยลิ้นไปรู้รสเนี่ย จิตอาศัยสัมผัสไปรู้ความเย็นร้อนอ่อนแข็งตึงไหวอะไรที่มากระทบร่างกาย นี่จิตเป็นคนรู้ ถ้าจิตเองเกิดดับเกิดดับเกิดดับนะสิ่งที่จิตไปรู้ก็เกิดดับไปด้วยละ มันอยู่ตลอดเวลาไม่ได้เดี๋ยวรูปที่เราเห็นก็เกิดดับเสียงที่เห็นก็เกิดดับเสียงที่ได้ยินก็เกิดดับนะ เรื่องราวที่คิดเกิดดับไหม เรื่องราวที่คิดไม่มีสภาวะนะ ดูเกิดดับไม่ได้คิดได้ทั้งวันนะ มันไม่มีสภาวะธรรม สิ่งที่มีสภาวะธรรมนะเป็นรูปธรรมนามธรรมเนี่ย เรื่องราวที่คิดไม่ใช่รูปธรรมไม่ใช่นามธรรมนะ นามธรรมเช่นความสุขความทุกข์เนี่ย มันเกิดดับได้ ความดีความชั่วโลภโกรธหลงเนี่ยเกิดดับได้ เรื่องราวที่คิดเนี่ยเป็นอารมณ์บัญญัติเรื่องอารมณ์บัญญัติ อารมณ์บัญญัติไม่มีไตรลักษณ์ให้ดูหรอก จะเห็นแต่ว่ามันมาแล้วก็ไปไหมมันไม่ใช่เราหรอกมันไหลไปตลอดเวลาไม่มีที่ต้นทางไม่มีปลายทาง สังเกตไหมว่าความคิดของเราเริ่มตรงไหน นึกออกไหมความคิดเริ่มตรงไหนมันก็ไหลไปทั้งวันน่ะใช่ไหม เหมือนน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยา เราไปอยู่ที่ท่าน้ำสักแห่งหนึ่งเห็นมันไหลอยู่ทั้งวันไม่รู้ต้นทางไม่รู้ปลายทางนะ อารมณ์บัญญัติก็ไหลอยู่อย่างนั้นหาสาระไม่ได้ นะมันไม่เหมือนอารมณ์รูปนามนะ งั้นให้หัดรู้รูปรู้นามรู้กายรู้ใจของตัวเองไป แล้วมันจะเห็นว่ามีแต่เกิดแล้วดับเกิดแล้วดับ ค่อยๆหัดรู้หัดดูนะ ยากไปไหมวันนี้ เมื่อกี้ก่อนจะเทศนะหลวงพ่อสังเกตดูพวกเรา หน้าตาพวกเราเนี่ยซ้ำซากมากในสายตาหลวงพ่อนะ ส่วนใหญ่เลยนะประเภทฟังแล้วฟังอีกฟังแล้วฟังอีก วันนี้เลยให้ฟังของยากๆหน่อยนะ ถ้าฟังแต่ของง่ายๆเมื่อไหร่จะพัฒนา ตอนนี้พัฒนา หัดดูจิตดูใจตัวเองให้ชำนิชำนาญนะ ค่อยๆรู้สึกค่อยๆรู้สึก ตอนนี้สุขหรือทุกข์ยกมือซิใครสุข รู้สึกไหมว่าสุขเยอะกว่าตะกี้แล้ว ใครยังทุกข์อยู่ มีไหมใครทุกข์ ปวดอือหรือ <laughs> นะบางคนทุกข์สิกลั้นจะไม่ไหวแล้วนะ ใครเฉยเฉย สังเกตไหมเฉยเฉยลดลง ใจที่เฉยเฉยลดลง เสื้อลายนั่นน่ะลายหมากรุกอ่ะที่ว่าเฉยเฉยไปดูให้ดีนะ มันสบายอกสบายใจนะยังบอกว่าเฉยเฉยอีกนะ หัดรู้สภาวะนะหัดรู้มันไม่ใช่เรื่องยาก จิตใจเป็นสุขเราก็รู้จิตใจเป็นทุกข์เราก็รู้จิตใจเฉยๆเราก็รู้ แล้วเราจะเห็นเลยจิตใจที่มีความสุขก็แปรปรวนนะ เดี๋ยวสุขมากเดี๋ยวสุขน้อยเดี๋ยวสุขก็หายไป อย่างขณะนี้เริ่มรู้สึกไหมที่พวกที่มีสุขตะเกียความสุขเริ่ม ปรับตัวเองอีกแล้วเห็นไหมเริ่มนิ่งๆขึ้นรู้สึกไหม เนี่ยหัดดูอย่างนี้ มันมีแต่ของไม่เที่ยงนะเรียนรู้ตรงนี้แหละไม่ต้องไปเรียนที่ไหนเลยของง่ายๆแค่นี้เอง ถ้าเราเรียนรู้ต่อไปเราก็เข้าใจ เบื้องต้นก็เข้าใจไว้จิตทั้งหลายเกิดแล้วดับ เข้าใจตัวนี้ตัวเดียวนะโลกนี้ไม่มีตัวตนละ เพราะจิตไม่ใช่ตัวใช่ตนนะมีแต่ของที่เกิดแล้วดับไม่ใช่ตัวใช่ตน แล้ววันหนึ่งข้างหน้านะปัญญาเราแก่กล้าแก่รอบขึ้นจริงๆนะ เราจะเห็นว่าจิตคือตัวทุกข์ ตัวนี้เห็นยากนะแต่ถ้าวันใดที่เราเห็นว่าจิตคือตัวทุกข์นะไม่ใช่จิตมีความทุกข์นะ ตัวจิตที่ไม่มีความทุกข์นี่แหละตัวจิตผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนี่แหละมันคือตัวทุกข์ ถ้าเห็นได้อย่างนี้นะโลกทั้งโลกจะเป็นตัวทุกข์เลยจะไม่มีที่ให้เกิดอีกต่อไปแล้ว ไม่มีที่จะหยั่งเท้าลงไปตรงจุดใดในสามโลกธาตุนี้นะที่จะมีความสุขให้อาศัยอยู่ได้เลย งั้นอยู่ที่จิตดวงเดียวนี่เองนะรู้ที่จิตละที่จิตนะพ้นลงไปที่จิตนี่เอง ให้ค่อยๆฝึกนะไม่ใช่เรื่องยากอะไรหรอก